วันนี้จะมาถ่ายให้ดูนะครับสำหรับแบตลูกนี้นะครับ ผม จับมาฟื้นฟูนะครับ ตอนได้มานะครับ อยู่ประมาณ 400 CCA หรือ 395 CCA นะครับ เจ้าของเดิมเขาวัดได้ 395 CCA นะครับ แต่ เครื่องวัดผมวัดได้ 400 CCA นะครับ <coughs> แล้วก็ ค่ากรดแต่ละช่องเนี่ย อยู่ได้เกณฑ์ที่มาตรฐานทุกช่องนะครับถ่ายให้ดู นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราจะจับขายเนี่ยมันก็จะขายได้เลยนะครับ ฮะมันก็จะขายได้เลยแหละ ถ้าเราเอามาล้างทำความสะอาดก็ขายได้เลยนะครับ แต่บางครั้งถ้าเราขายเลยเนี่ยปัญหาจะกลับมานะครับ แบตทุกลูกอ่ะถึงแม้จะค่า CCA สวยขนาดไหนนะครับ ค่ากรดได้มาตรฐานแล้วแต่ผมต้อง จับมาเข้าเครื่อง repair นะครับ อันนี้ผมเข้าเครื่อง repair ตัวเล็กนะครับไม่ใช่ตู้เชื่อมโมนะครับ เห็นไหมฮะ เพื่อที่จะดูว่าปฏิกิริยาแต่ละช่องเท่ากันไหม ท่านดูนะ ช่องแรกนะครับ ช่องแรกนะครับ แบบนี้นะครับ ช่องที่2แบบนี้นะครับ ช่องที่3แบบนี้นะครับ นะฮะ ช่องที่4เห็นไหมฮะไม่เท่ากันแล้ว นี่แหละคือความแตกต่างนะครับว่าทำไมเรา ทำแบตมือสองขายเนี่ยบางทีเราคัดแบตมาแล้วสวยๆเนี่ย ถ้าเป็นไปได้หรือมีเวลาเนี่ย เราควรที่ จะจับมาชาร์จดูแล้วกันผมเรียกชาร์จดูแล้วกันว่าปฏิกิริยาแต่ละช่องเนี่ยมันปกติไหม อย่างลูกเนี้ยทุกอย่างปกติหมดเลยถ้าเราไม่จับมา หนีบเครื่องชาร์จเนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยว่า มีช่องหนึ่งที่แปลกกว่าเขาเห็นไหมฮะ น้อยกว่าเขาถามว่ามีปฏิกิริยาไหม มีนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้คือช่องอื่นนะครับ ทั้ง5ช่องเนี่ย ช่องนี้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 เหลือเท่ากันหมดแต่ช่องเนี้ยน้อยกว่าเขานะครับ กระแสแอมป์ของ Foxer นะครับถ้า ชาร์จโหมด repair เนี่ยในแบตเตอรี่ ไซส์รถเก๋งนะผมจะจับให้ดูนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 3 แอมป์นะครับ3 แอมป์ฝ่าๆนะครับ3 แอมป์4 แอมป์นะฮะเห็นไหมบางทีมันจะวิ่ง 3.8 นะครับ บางทีก็วิ่ง4แอมป์เห็นไหมมันจะวิ่งประมาณ3แอมป์4แอมป์นะครับซึ่งมันก็จะอยู่ราวๆ 10% ของแบตเตอรี่ลูกนี้ซึ่งมันพอใช้ได้เลย นะครับแต่ แบตลูกนี้ ถ้าขายไป อาจจะมีปัญหาช่องนี้แหละ นะฮะที่ว่าปฏิกิริยาไม่เท่าเขาเห็นไหมฮะ แต่ถ้าคนไม่เอามาชาร์จดูหรือไม่ใส่ใจก็ขายได้เลยนะครับสตาร์ทติดแน่นอนนะครับเพราะว่ามัน ไปอยู่ประมาณ400 CCA ทีนี้ ผมจะมาพูดถึง การใช้กรดเข้มล่อกระแสเพราะว่า แบตบางลูกเนี่ย คีบชาร์จไว้เนี่ยสักประมาณครึ่งวันค่อนวันเนี่ย ช่องที่มีปฏิกิริยาน้อยกว่าเขาเนี่ยก็จะกลับมาเสถียรเท่ากันนะครับ แบตลูกนี้ก็เหมือนกันถ้า คีบไว้เฉยๆเนี่ยอาจจะกลับมานะครับเพราะเนี่ยตอนนี้ผมคีบได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงประมาณชั่วโมงกว่าๆว่างั้นเถอะมันยังไม่กลับแต่ผมจะมาทำให้ดูว่า ในการใช้กรดเข้มล่อกระแสไฟหรือ เพิ่มปฏิกิริยาเนี่ยเร่งปฏิกิริยาเนี่ยทำยังไงนะครับ น้ำกรดในนี้อันนี้คือน้ำกรดนะครับที่ผมผสมไว้แล้วนะครับผสมแล้วจนหายร้อนแล้วนะครับ จะอยู่ที่ประมาณเห็นไหมฮะ ถ้าสุดเหลืองเนี่ยคือประมาณ 1,300 นะครับ นะฮะกล้องก็ไม่โฟกัสเลย ถ้าสุดเหลืองนะประมาณ3แต่เนี่ยเหลืองลอยเลยก็จะอยู่ประมาณ 1,400 1,500 นะครับ ผมจะใช้กรดความเข้มข้นขนาดนี้นะครับ ถ้าสุดเหลืองเนี่ย 1,300 โอเค ทีนี้ผมจะมาทำให้ดูว่าการใช้ กรดเข้มล่อกระแสไฟหรือเร่งปฏิกิริยาเนี่ยทำยังไงนะครับคือช่องนี้นะครับ ผมจะดูดออกนะครับดูดออกให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่จริงๆแล้วแบตลูกนี้ผมจะลองชาร์จดูก่อนนะครับ ชาร์จไปจนมืดเลยแหละตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงเที่ยงนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยแบตพวกนี้ เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยแค่กระตุ้นนานๆปฏิกิริยาก็จะกลับมาเองนะครับแต่อันนี้ผมทำให้ดูนะครับ ผมทำให้เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับว่าการใช้กรดเข้ม ล่อกระแสไฟเนี่ยทำยังไงนะครับ ดูดออกให้ได้มากที่สุดนะครับก็ น่าจะถึงแผ่นธาตุเลยแหละ ถึงไหม นะ ตอนนี้น้ำเกือบถึงแผ่นธาตุเลยนะครับ ทีนี้ อันนี้กรดที่เราผสมไว้นะครับ เวลาที่ผสมกรดนี่ระวังนะครับมันอันตรายนะครับ เราก็ใส่ลงไปเลย นะครับ เราปล่อยให้เย็นก่อนนะครับเพราะเวลาที่เราผสมกรดใหม่ๆนี่ กรดจะร้อนนะครับ แต่ถ้าพวกเซียนๆแล้วเขาใช้งานได้เลยนะครับเพราะว่า เขาค่อยๆใส่เอานะครับเขาไม่ได้ใส่ทีเดียว โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ค่ากรดในช่องนี้ก็จะเพิ่มนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมากกว่าช่องอื่นนะครับ ก็จะมากกว่าช่องอื่น กล้องก็ไม่โฟกัส ทีนี้เรามาดู ปฏิกิริยานะครับ กล้องไม่โฟกัส เห็นไหมฮะ ก็จะเริ่มดีขึ้น บางลูกเนี่ยบางลูกนะครับก็ จะดีขึ้นแบบเห็นชัดเจนแล้วก็เร็วมากนะครับตอนนี้เห็นไหม เริ่มมีฟองยิบยิบยิบขึ้นมาเยอะมากขึ้นกว่าเดิม เห็นไหมฮะ อันนี้นะครับแบบนี้นะครับที่เขาเรียกว่าการใช้กรดเข้มล่อกระแสไฟนะครับเห็นไหมฮะเริ่มมาดีแล้ว กล้องก็ไม่โฟกัสเลยเดี๋ยวแป๊บนึง เห็นไหมฮะจะเริ่มเยอะกว่าเขาแล้ว อันนี้คือช่องอื่นนะครับ อันนี้คือช่องนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ช่องที่ มีปฏิกิริยาน้อยกว่าเขาตอนนี้ เริ่มมาแล้วนะครับ อันนี้คือช่องข้างๆนะครับ นะเกือบเท่ากันแล้วเห็นไหมครับ อันนี้ช่องปกตินะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำต่อไปอีกนะครับเราทำต่อไปแล้วก็ปฏิกิริยาก็ยังไม่เท่าเขาอีก ให้ดูดออกอีกแล้วใส่กรดเข้มเข้าไปอีกนะครับ ทำอย่างเงี้ยเพิ่มความเข้มข้นของกรดขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วจนฝ่าปฏิกิริยา มันจะดีเท่าที่เราพอใจนะครับ แล้วถ้ามันมีปฏิกิริยาดีแล้วก็ชาร์จต่อไปอีกหลายชั่วโมงหน่อย 4-5 ชั่วโมงมาเลยนวดไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยมาปรับกรดออกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ เอามาถ่ายให้ดูนะครับ แต่ลูกนี้ยังเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ก็ พอจะมองได้ว่า ปฏิกิริยามันเริ่มดีขึ้นแต่เดี๋ยวผมวางกล้องแล้วผมจะเพิ่มกรดเข้มเข้าไปอีกนะครับ ลูกนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ ผมมาทำให้ดูว่า ในการ ใช้กรดเข้มล่อกระแสไฟหรือเร่งปฏิกิริยาเนี่ยทำประมาณนี้นะครับทำแบบนี้นะครับบางคนมือใหม่จริงๆทำไม่เป็นนะครับหรือว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับส่วนมือ เก่าๆที่เข้ามานานแล้วเขารู้กันหมดแล้วนะครับผมเอามาฝากสมาชิกใหม่นะครับ โอเคสวัสดีครับ